ผมสิให้พี่น้องนะครับ ลองฟังเบิ่งนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านเลาเว้านะครับ เกี่ยวกับอาจารย์หนึ่งนะครับ จักมาเว้าอิหยังเนาะครับ จักรู้จริงหรือบ่จริงขนาดใด เดี๋ยวพี่น้องมาลองฟังเบิ่งนะครับ
ต้องบอกไปสิแต่คุณจะมาบอกว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์อยู่เบื้องหลังของการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย คุณใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะต้องบอกไว้ก่อนแม่บอกว่ามีความรู้ คนมีความรู้บ้าบอคอแตกอะไรพูดชื่อเขาแล้วบอกว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ อย่างนั้นอย่างนี้ดังได้ก็ดับได้ ใครมันจะไปดังตลอดไปก่อนกูจะดับกูก็หาเงินจนได้สุดขี้ค้านหาแล้ว ใช่ไหมล่ะ นี่เขาเรียกว่าคนวางแผน ถ้าคุณรู้คุณรู้ว่าคุณจะดับคุณก็รีบหาเงินได้เยอะสิ คุณอยาก support ใครคุณ support ไปสิ แต่คุณจะมาบอกว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์อยู่เบื้องหลังของการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย คุณใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะต้องบอกไว้ก่อนแม่บอกว่ามีความรู้ คนมีความรู้บ้าบอคอแตกอะไรพูดชื่อเขาแล้วบอกว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ อย่างนั้นอย่างนี้ดังได้ก็ดับได้ ใครมันจะไปดังตลอดไป
พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับ ก็เข้าใจทุกคนน่ะเนาะครับ มันเป็นสัจธรรมนั่นล่ะ ดังได้ก็ดับได้ แต่ก่อนสิดับนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเลาจัดเต็มเลยครับว่าเลาหาเงินก็คงสิได้หลายคักแล้วล่ะ บ่ได้จำเป็นต้องมาเว้าแบบนี้เนาะครับเนาะ รู้บ่ครับพี่น้อง คนมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าหลายขนาดไหนนะครับ คนมองนะครับว่าคนที่เขามาเว้านี่นะครับ เว้าง่ายๆว่าสอสระเอือดจั่งซี้ก็ว่าได้นะครับ มันเกี่ยวอิหยังล่ะครับ เพิ่นก็ทำมาหากินนะครับ ของไผของมันอยู่แล้ว มันบ่ได้เกี่ยวกัน เป็นหยังจั่งสิเอามาเว้าจั่งซี้เนาะครับ คนที่มีการศึกษานะครับ หรือว่าคนที่รู้หยังน่ะ บ่ได้จำเป็นต้องมาเว้าเกี่ยวกับผู้อื่นนะครับ บ่ต้องมาเอ่ยชื่อดอกครับ แม่นคุณสิเฮ็ดหยัง จบมาจากไสหรือทำงานอิหยังก็ตามนะครับ บ่จำเป็นต้องเข้ามายุ่งเรื่องคนอื่น เว้าง่ายๆจั่งซี้ซะครับ แล้วคิดว่ามันดีบ่หรือว่าต้องการมาหาแสงนะครับ เพื่อสิโปรโมตตัวเจ้าของบ่ครับ มันก็ต่างคนต่างไปแม่นหยังก็ตามนะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ มันบ่ได้เกี่ยวเลย ถามว่าเป็นญาติพี่น้องกันบ่ครับ อืม คือเขามายุ่งคักแท้เนาะครับเนาะ สิเว้าผู้อื่นก็เว้าไปเป็นหยังจั่งมาเว้าแบบนี้เนาะครับ มันมีคนมักคนชังมันเป็นธรรมดาครับ คือว่าเว้าจั่งซี้แล้วสิเป็นตัวกลางบ่ สิเฮ็ดอิหยัง จุดประสงค์จริงๆนะครับ ที่ออกมาเว้าแบบนี้เพื่ออิหยังครับ ผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นต้องการอิหยังกันแน่นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับบ่ต้องมาบอกบ่ต้องมาว่าจั่งใดหรอกครับ คิดเองครับทุกคนก็มีสติปัญญาเป็นของตัวเจ้าของบ่ได้จำเป็นต้องมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้มันมาแนะนำหรอกครับ เอาตัวเจ้าของให้มันรอดดีกว่านะครับ คิดว่าตัวเจ้าของเว้าแล้วสิเฮ็ดให้คนชื่นชมหรือว่าสู้ฮก หรือว่าต้องการคนติดตามต้องการแสงเพิ่มขึ้นบ่ คิดดีละไปครับซุมื้อโซเชียลมัน มีทั้งสองด้าน ทั้งด้านลบและด้านบวกนะครับ คิดว่า มันสิได้ผลบวกหลายกว่าผลลบบ่ หรือจั่งใดครับ พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เพิ่นออกมาแสดงความคิดเห็น ว่าดังได้ก็ดับได้ ฮู้ครับ มันฮู้ทุกคนล่ะครับ มันเป็น ทุกคนนั่นล่ะครับ แต่ก่อนสิดับนะ เพิ่นก็อิ่มแล้วล่ะครับ บ่ได้จำเป็นต้องมาหาแสงหานั่นแบบนี้เนาะครับ ผมสิบอกนะครับว่าการทำมาหากินของคนมันบ่คือกัน พี่น้องก็ฮู้ครับ ช่วงก่อนๆก็มีคนสร้างประเด็นขึ้นมาเพื่อสิให้คนด่าตัวเจ้าของ คอนเทนต์แบบนี้ก็เยอะแยะครับ แล้วก็ตัวเจ้าของก็สิไปหาฟ้องนะครับเอาเงินแบบนี้ ก็มีเยอะแยะ ส่วนเราก็เว้าไปตามเรื่องราวนะครับ ความเป็นจริงที่คนที่ทุกคนรู้ทุกคนเห็นนะครับ ว่ามันเป็นแบบใด ผมบ่ได้เว้าให้ผู้ใดเชื่อหรือบ่เชื่อนะครับทุกคนก็ มีความคิดเป็นของตัวเจ้าของวิเคราะห์แยกแยะได้ครับว่าอันไหนจริงหรือไม่จริงนะครับพี่น้องว่าบ่คั่นครับ สิ่งที่ผมเว้าพี่น้องก็คิดได้ทุกคนครับวิเคราะห์เอง ผมบ่ได้จะเว้าแล้วสิมาเชื่อผม ผมบ่ได้บอกจั่งซั้นนะครับ เฮาก็มีข้อมูลเฮาก็เบิ่งเอาครับอันใดที่มันแม่นหรือบ่แม่น นะครับ ส่วนอาจารย์เพิ่นสิเป็นตัวกลางหรือว่าต้องการหยัง อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ แต่ ด้วยเจ้าตัวครับผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาเว้าแล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องนะครับที่ ผู้ใหญ่บ้านเราทำมาหากินของลาวนะครับเรื่องหยังก็ตามเราบ่ได้ไปบอก เอฟ ซี ว่าให้ไปด่าหรือว่าโจมตีผู้นั้นผู้นี้ครับมีอยู่บ่ แล้วบอกอยู่บ่ เอฟ ซี เอ้ยไปโจมตีผู้นั้นผู้นี้ให้ข่อยแน่ซอยข่อยแน่จังซั่นจังซี่บ่ครับ มีอยู่บ่แล้วเว้าอยู่บ่ พี่น้องว่าแล้วเว้าบ่ หรือว่า อาจารย์อิหยังนี่เพิ่นคิดไปเอง ว่าง่ายๆ เซหาเรื่องเอาเรื่องคนอื่นเข้าไป เพื่อสิโปรโมตตัวเอง นะครับ ผมบ่ฮู้ดอกครับแล้วก็บ่ได้สนใจนะครับสิ่งที่เพิ่นเฮ็ด เออแต่คนมองนะครับมัน เหลือโตนเด้ เหลือโตนหยังเหลือโตนว่าบ่มีแนวเฮ็ดบ่หรือจั่งมาเฮ็ดแบบนี้มาเว้าแบบนี้ อืมสิมาปั่นป่วนเพื่อหยังนี่ครับ ทั้งๆที่มันบ่ได้เกี่ยวหยังกับเพิ่นเด้ อืมหรือว่ามันเกี่ยวอยู่บ่ ผมบ่เห็นเลยนะว่ามันเกี่ยวข้องหรือว่าอิหยังที่ ลาวต้อง เข้ามาข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ อันนี้ มันก็ต่างคนต่างทำมาหากินอยู่แล้วครับสิมาเฮ็ดอิหยังสิมาเว้าเพื่อหยัง สิมาว่าเป็นตัวกลางตัวเจ้าของ คักขนาดนั้นบ่ถึงให้มันเกิด เรื่องขึ้นมาต้องเว้าออกมาในรูปแบบนี้ นะครับ สิ่งนี้ถือว่า ด้วยวุฒิภาวะนะครับหรือว่าอาชีพอิหยังมันก็บ่น่าสิ ออกมา แสดงความคิดเห็นเพื่อ สิโจมตีไผนะครับ อืมสิเว้าให้ตัวเจ้าของหรือว่า เป็นคนดีเป็นคนกลางเว้าหม้องนั้นหม้องนี้ให้คนอื่น ยกยอสรรเสริญ บ่แม่นครับ ซุมื้อนี้มันก็ทำมาหากิน เห็นนะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้น มันก็รู้อยู่ดอกครับว่ามันจั่งใด บ่ได้จำเป็นต้องออกมาเว้าดอกครับ เออ มันมีอยู่บ่การโจมตีกันเว้าอันนี้กัน อันนั้นแล้วแต่ เอฟ ซี นะครับมันบังคับบ่ได้ซุคนนะครับ บ่มีดอกสิบังคับไผได้ มันอยู่ที่ความคิดนะครับว่าเพิ่นสิคิดแบบใด เพราะฉะนั้นนะครับ บ่ต้องมา อวดภูมิปัญญาก็ได้นะครับทุกคนรู้ดี บ่ได้จำเป็นต้องมาชักจูงหรือว่าอิหยังใดๆทั้งสิ้นนะครับ คิดวิเคราะห์เองได้เบิดล่ะครับ สิมาอิหยัง ยามนี้จะมาโอ้อาวมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ ผมบอกว่ามันบ่แม่นเรื่องของตัวเจ้าของนะครับ เออ ก็พี่น้องวิเคราะห์เบิ่งนะครับว่าสิ่งที่ผมเว้านี่มันแม่นหรือบ่แม่นจริงบ่จริงบ่เป็นหยังครับ ผม เฮาสิทธิ์ เอฟ ซี เฮาเต็มที่อยู่แล้วครับ เออว่าผมบ่ถูกก็ด่าผมผมก็บ่ว่าครับบ่เป็นหยังครับด่าก็ด่าได้ก็สิทธิ์ ของทุกคนนั่นล่ะครับแต่ผมก็เว้าก็ตามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับเห็นจั่งซี้ผมก็เว้าไปแบบนี้ล่ะครับ